เกลลี่ตอนนี้เราอยู่ที่หาดอะไรลูก
หาดบางแสน
อุ้ยหาดสวยอ่ะพี่เกลอร่อยไหมคะตอนนี้เรากำลังเพิ่มพลังเนาะ เกลลี่ตอนนี้เราอยู่ที่หาดอะไรลูก
หาดบางแสน
หาดบางแสนนะคะและเมื่อมาหาดสิ่งที่ขาดไม่ได้เราก็ต้องสั่งของทอดมากินนี่เลยเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่นะคะเป็นไงพี่แม่อร่อยไหมคะอุ้ยวันนี้หาดสวยอ่ะ อ่าดีไซน์ซื้ออะไรมากินบ้างคะ
เฟรนช์ฟรายกับบิงซู
เฟรนช์ฟรายกับ นี่หวานเย็นใช่ไหมขนมปังเย็นอะไรประมาณนี้ทุกคนน่าทานมาก
ว้าว
ตอนนี้ช่วงเย็นแล้วคนเริ่มเยอะถ่ายรูปอะไรกันอย่างนี้เยอะมากเลยพี่เกียวอร่อยไหมคะตอนนี้เรากำลังเพิ่มพลังเนาะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ส้มตำก็มาแล้วบอกว่าแอบแซบตรงทะเล
<laughs> อร่อยมากทุกคนตามอะไรคะพี่ใหม่
ตำปูปลาร้า
อ่า โอเค นี่แม่เกดได้ไข่มาด้วยไข่ทรงเครื่องสามลูกยี่สิบห้าบาทนะทุกคนน่าทานมากเราก็ได้ข้าวเกรียบว่าวมาด้วย นี่ค่ะเมื่อกี้ทำมาเป็นของเล่นตักทรายมาทุกคนนี่มีรถมีที่ตักนะคะชอบไหมคะพันวา นี่นะคะทุกคนเขามีบานาน่าโบ๊ทให้เล่นด้วย อุ้ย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  แข็งแรงมากแข็งแรงมากยังไม่ตกเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราอยู่ทะเลกันถึงจนถึงค่ำมืดเลยนะคะตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วโอ้โหธันวามีของกลับบ้านด้วยนั่นก็คือรถใหญ่ ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่รถตู้กันเนาะเพื่อที่จะกลับห้องของเรานะคะโรงแรมเนาะไป นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เรา ออกมาจากทะเลนะคะเราก็มาแวะเซเว่นกันอีกแล้วนะ เพราะว่าเกลลี่ไม่ได้กินอาหารที่ทะเลนะคะเรามากินเซเว่นอย่างเดียวไปดูกันว่าเขาจะกินอะไรในเซเว่น อ่ะเกลลี่ได้อะไรมากินคะ
ไก่เทริยากิ
อีกแล้วของโปรด นี่ค่ะทุกคนเราออกมาจากเซเว่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นรถตู้กันแล้วนะคะโอเคไหมอุ้ยทันมาเกลเลยเหรอครับ นี่ ได้อะไรอ่ะทำไมต้องหลับตาด้วยอะลูก
ไม่ใครอ่ะไหนดูซิ
อุ้ยได้พี่คนนี้
ดีอะไรอ่ะ
นี่ได้พี่นุ่นนิวนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนออกมาจากเซเว่นเราซื้อขนมโตเกียวด้วย ไปค่ะรถตู้มาแล้วขึ้นไปเลย ทุกคนตอนนี้เราถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นด้านบนห้องกันแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ